ประวัติสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถาน สนามกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สถาปัตยกรรมไทยที่ผ่านมาหลายศตวรรษ กับความภาคภูมิใจของชาวไทย
ฟุตบอลนิว
สวัสดีครับ วันนี้ช่องฟุตบอลนิวจะนำประวัติสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานมาฝากกัน เราไปเริ่มรับชมรับฟังกันเลยนะครับ สนามราชมังคลากีฬาสถาน นับว่าเป็นสนามกีฬาขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยเป็นสนามกลางหรือสนามหลัก ภายในสนามกีฬาหัวหมากของการกีฬาแห่งประเทศไทย สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้ารอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ และพระราชพิธีราชมังคลาภิเษก พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สนามได้รับการออกแบบโดย รังสรรค์ต่อสุวรรณและคณะสถาปัตยกรรม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สร้างเสร็จเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เพื่อใช้ในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม ที่กรุงเทพมหานคร นอกจากนี้ยังเป็นสนามกีฬาที่มีขนาดใหญ่ เป็นอันดับที่ ห้าสิบห้า ของโลก และเป็นอันดับที่ สิบเจ็ด ของทวีปเอเชีย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง คณะรัฐมนตรี ซึ่งนำโดยนายกรัฐมนตรี จอมพลถนอมกิติขจร มีมติเห็นชอบ ด้วยกับโครงการจัดสร้างสนามกีฬาที่หัวหมาก ขนาดความจุ หนึ่งแสน คน ด้วยงบประมาณ สี่สิบ ล้านบาท ซึ่งเสนอเข้าสู่ที่ประชุม ตามที่องค์กรส่งเสริมกีฬาแห่งประเทศไทย อสกท ปัจจุบันคือการกีฬาแห่งประเทศไทย หรือกกท นำเสนอมา แต่ยังไม่มีการก่อสร้างเนื่องจากไม่มีงบประมาณ จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ไพบูลย์วัชรพันธ์ ผู้ว่าการกกทคนแรก เสนอของงบประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท สำหรับก่อสร้างสนามกีฬาขนาดกลาง ขนาดความจุ แปดหมื่น ที่นั่ง ภายในสนามกีฬาหัวหมาก เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา และใช้ในการแข่งขันกีฬาระดับชาติ ร่วมกับสนามสุพัชราไสย ซึ่งได้รับความเห็นชอบโดยมอบหมายให้คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นผู้ออกแบบ และทำสัญญาจ้าง ห้างหุ้นส่วนจำกัด พร้อมทั้งจัดจ้างบริษัทสยามซีแทคจำกัด เป็นผู้ควบคุมการก่อสร้าง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนกระทั่งแล้วเสร็จเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด รวมระยะเวลาก่อสร้างทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม วัน คิดเป็นเงินทั้งสิ้น หกร้อยสามสิบ ล้านบาท และต่อมาในระยะที่สอง คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เข้าให้ความร่วมมือตกแต่งรายละเอียด ทางสถาปัตยกรรมและวิศวกรรม และระบบไฟส่องสว่าง ระบบเสียงเพิ่มเติม การติดตั้งเก้าอี้บนอัฒจันทร์ ฝั่งมีหลังคา พร้อมราวกันตก โดยห้างหุ้นส่วนจำกัด ช่างม้อยเฟอร์นิเจอร์ เป็นผู้รับจ้าง รวมค่าใช้จ่ายประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท แต่ใช้วงเงินไปประมาณ สามร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท ตามนโยบายลดค่าใช้จ่ายของนายสุขวิทย์ รังสิตพล ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม และต่อมาในระยะที่สาม ในช่วงก่อนเปิดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม ประมาณหนึ่งเดือน การจัดทำตาสัญลักษณ์พระราชพิธีราชมังคลาภิเษก และตัวอักษรแสดงชื่อสนามเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อติดตั้งบนกำแพงส่วนนอกอัฒจันทร์ ฝั่งกระถางคบเพลิง การตกแต่งบริเวณส่วนที่ประทับ และส่วนที่นั่งประธาน รวมทั้งการทาสีภายในบางส่วน ตลอดถึงงานสถาปัตยกรรมต่างๆ เป็นเงิน แปด ล้านบาท โดยรวมงบทั้งสามระยะ เป็นเงินทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท หลังจากการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม เสร็จสิ้น มีการปรับปรุงต่อเติม ที่ทำการสมาคมกีฬา ห้องประชุม และสำนักงานฝ่ายต่างๆของกกท.โดยรอบใต้ถุนอัฒจันทร์ ทำให้ยอดงบประมาณก่อสร้างสนามแห่งนี้ รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้าล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบเจ็ด บาท ซึ่งในปัจจุบันใช้รองรับการแข่งขันฟุตบอลระหว่างประเทศที่สำคัญ รวมถึงการแข่งขันฟุตบอลถ้วยพระราชทาน และนัดกระชับมิตรของฟุตบอลทีมชาติไทย หรือสโมสรฟุตบอลของไทย กับฟุตบอลทีมชาติต่างๆ หรือสโมสรฟุตบอลจากต่างประเทศ เช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล ลีดยูไนเต็ด เรอัลมาดริด บาร์เซโลนา และเชลซีเป็นต้น และนี่ก็เป็นประวัติสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถาน สนามกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ถ้าหากมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าท่านใดฟังแล้วถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ